เอาล่ะนะผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับช่องเดิมกันอีกแล้วนะครับผมก็คือ SKTER_TV นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ map ของ Anime Ranger X นะครับผมแล้วก็ตามหน้าปกคลิปเลยนะครับผมคลิปนี้ผมจะมาสอนการ เอ เอฟ เค Ranger Stage นะครับใน update หนึ่งนี้ก็คือเรามีด่าน Ranger Stage ของด่าน Goon City ขึ้นมาก็ซึ่งเราจะฟาร์มหาประตูกันนะครับผมแต่ว่าผมมีวิธีที่เราจะฟาร์มแบบไม่เสียเวลาเนาะก็คือเราฟาร์มแบบ หนึ่งถึงห้า ปุ๊บเราไม่ต้องรอเวลารีใหม่ เราแค่ไปฟาร์มด่านพวกนี้เพื่อเอาของที่เหลือรอนะครับผมก็คือการใช้เวลาให้คุ้มค่านั่นแหละเนาะง่ายๆเลยนะครับผมโอเค ซึ่งอย่างแรกที่ผมจะบอกก็คือการใช้แบบนี้นะผมเซตเยอะหน่อยแต่ว่าชัวร์แน่นอนว่าจะฟาร์มได้ครบทุกด่านนะครับผมแต่บางทีอาจจะมีไม่ครบบ้างแต่ร้อยทั้งร้อยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกด่านแน่นอนนะครับผมซึ่งทีมผมขอไม่แนะนำเนาะเพราะว่าคนมาดูผมว่าน่าจะจัดเซตทีมกันเก่งแล้ว ซึ่งผมนี่ยังจัดไก่ๆกากาอยู่เลยนะครับผมโอเค อย่างแรกเลยนะผมผมจะใช้ในเรื่องของ Emulator ในการ เอ เอฟ เค นะครับผมก็คือ Mumu นะครับผมเป็นโปรแกรม Emulator นะครับแล้วก็โหลดโปรแกรมของ Auto Click แล้วก็ Roblox ให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปสอน Setting ใน Mumu ก่อนเลยนะครับผม อ้อก่อนไปผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคลิปนี้ผมพูดไม่ได้เรื่องหรือว่า อ่า jet lag ยังไงก็ตามก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งกลับมาทำคลิปเนาะแล้วก็ตอนนี้เป็นหวัดอยู่เสียงเลยแปลกๆนะครับผมโอเคโอเคตัดไปที่ Mumu เลยดีกว่านะครับผมอย่าเสียเวลาเลยดีกว่า let's go โอเคนะผมเรามาอยู่ในโปรแกรมของ Mumu แล้วนะครับผมเราโหลดโปรแกรม Auto Click มาแล้ว แล้วก็โหลดโปรแกรมของ Roblox มาเรียบร้อยนะครับผมจากนั้นเราจะสอน Setting ก็คือจริงๆเซตตามผมไปก็ไม่มีปัญหานะครับผมโอเค ไปที่ขวาบนนะครับผมสามขีดนะครับผมกดเปิด Setting มาเลยดีกว่าอ่านี่นะครับผม Setting อย่างแรก Performance นะครับผมเลื่อนลงมานิดนึงเราเจอคำว่า Performance อันนี้ตั้งเป็น Medium นะครับผมสำหรับของผมเนาะแล้วก็เลื่อนลงมา Graphic Memory นะผมเลื่อนเป็น Less นะครับผมจะได้ไม่กินทรัพยากรนะครับแล้วก็ Display นะครับผมผมตั้งเป็น หนึ่งพันหกร้อย x เก้าร้อย นะครับผมก็ประมาณนี้กำลังโอเคเนาะจะได้ไม่ต้องแบบ Full เอช ดี แล้วมันจะไม่กินสเปคขนาดนั้นแล้วก็จริงๆมันมีปัญหาเรื่องการแบบว่าภาพพลิกแบบแนวตั้งแนวนอน แต่ว่าอันนี้มันจะค้างไว้ที่แนวนอนเลยนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งผมให้ดูที่โมเดลจริงๆโมเดลเนี่ยไม่ต้องปรับตามผมก็ได้นะครับผมมันเป็นของผมเป็น Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด เนาะโอเค ซึ่งอันนี้มันใช้ได้แล้ว จากนั้นเรากด save นะครับผมแล้วก็ไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า let's go เรียบร้อยนะครับผมเปิด Auto Click ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค จากนั้นก็คือการ setting เราไม่ต้อง setting อะไรเลยนะครับผมปล่อยเป็นแบบเดิมๆที่แบบมาให้เลย ก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มเซตผมขอบอกคุณผู้ชมงี้คือ คุณผู้ชมเซตตามผมไปเลยนะครับผมบางทีผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างก็พยายามกอคลิปเอาแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเนาะคุณผู้ชมก็ไม่น่าดูอยากดูนานด้วยนะครับผมโอเค ซึ่งผมบอกกันเลยว่าวิธีเซตนี้ก็คือ เราจะเป็นการ เอ เอฟ เค แบบปล่อยค้างเลยนะครับผมจะเป็นการฟาร์มทั้งหมดเลยหกด่านนะครับ ใช่ไหมมีหกด่านเนาะเออมีหกด่านก็ฟาร์มหกด่านเลยนะครับผมฟาร์มหมดได้ยันจบเลยก็คือจบยันด่านกูลด่านห้าเลยนะครับผมโอเค ซึ่งวิธีการเซตนะครับผมส่วนใหญ่เราจะใช้ที่การคลิกอันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสอนเซตเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมีไอเดียติดสองนาทีก็มานั่นก็เซตเลยดีกว่านะครับผมโอเคเสกปุ่มแรกเลยครับผมอ้ออีกอย่างหนึ่งเสกปุ่มมานะผมมันจะมีให้ปรับตรงนี้ซึ่งเราไม่ต้องปรับเลยนะครับผมซึ่งผมจะไปช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องเซตถึงสี่สิบปุ่มเลยถ้าถามว่าทำไมต้องเยอะขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นความชัวร์นะครับผมก็คือแน่นอนสี่สิบปุ่มเนี่ยมันมันกัน error แน่นอนนะครับผมยังไงมันฟาร์มได้แน่ๆนะครับผม test มาแล้วแต่เป็นเวลาหนึ่งคืนเลยตั้งแต่เกมอัปเดตเมื่อคืนผมลอง เอ เอฟ เค นี่มันแล้วนะครับผมโอเคเสกปุ่มแรกนะผมวางไว้ที่ตรง play โอเค วางซ้ายล่างแล้วจากนั้นกดปุ่ม play ก่อนนะครับอย่าเพิ่งอะไรเนาะอ่าแล้วเรามาดูตรงนี้อ่ามาโดนคาบเกี่ยวเห็นไหมครับเราเราจะเห็นจุดสีฟ้าๆหลังเลขนะครับผมเราดูที่จุดนี้เป็นหลัก เราขยับขึ้นมานิดนึงให้มันอยู่ระหว่างคำว่า leave กับ join room นะครับผมโอเคแล้วกด leave ดู อ่ะมันโดนปุ่ม play นะครับผมโดนแล้วโอเคเราเข้ามาได้เลย จากนั้นเสกเลขสองนะครับผม ไปตรงที่คำว่า create room นะครับผมประมาณขวาบนนะครับอ่ะไป ผมจะไปช้าช่วงแรกนะเพราะว่าช่วงกลางๆเดี๋ยวมันจะเซตซ้ำๆละจากนั้นนะผมเสกเลขสามออกมา วางไปที่ Ranger Stage ไปประมาณขวา ขวาบนนะครับผมคำว่า Ranger Stage โอเคแล้วเราก็คลิกมาจริงๆวิธีนี้เรายังไม่ต้องกดเล่นนะครับผมเราคลิกปกติได้เลย จากนั้นนะผมเลขสี่ วางมาที่ด่านของ Village นะครับผมเป็นขวาบนจริงๆซ้ายบนก็ได้ซ้ายบนน่าจะชัวร์กว่าแต่ อ่ะขวาบนดีกว่า เอาแบบเดิมที่ผมลอง test มา โอเคขวาบนนะครับผมแล้วกดที่ด่านแรก จากนั้นอ่ะอันนี้เลขสี่เราเซตแล้วเสกเลขห้านะผมคลิกไปที่ด่านแรก โอเคก็คือขวาบนด่านแรกนะครับผมอ่าจากนั้นเลขหกนะครับผมไปตรงคำว่า create อ่าเป็นการเสกห้องนะครับผม อ่ะสี่สิบวิเร่งเวลาแป๊บหนึ่ง โอเคสาม สอง หนึ่งเรียบร้อยนะครับผม อ่ะจากนั้นเราเอาเขากด create มาแล้วเสกเลขเจ็ดนะครับผมกดไปที่ start นะครับผมประมาณมุมขวาแล้วกัน อ่ะแล้วจากนั้นเรากดไปเลยครับผมโอเคไปเจอกันในแมปเลยดีกว่า โอเคโหลดเข้าด่านมาแล้วนะครับผมจากนั้นเราเสกเลขแปดออกมา วางไว้ขวาบนของคำว่าโหวตนะครับผมใกล้ๆกับเลขห้าเนาะจากนั้นกดไปเลย โอเคจากนั้นนะผมคุณผู้ชมดูขวาล่างก็คือตรงเลขหก สามแล้วก็เจ็ดนะครับผมว่ามันโดนปุ่ม auto play ไหมถ้าไม่โดนก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นเรารอจบได้เลย อ่ะจบแล้วโอเคจากนั้นเรากดเก็บของให้เรียบร้อย อ่ะแล้วเราดูตรงเลขเจ็ดนะครับว่ามันโดนปุ่ม leave ไหมถ้าไม่โดนถือว่าผ่านนะครับผมจากนั้นเสกเลขเก้าออกมา วางไว้ที่ next นะครับผมวางประมาณซ้ายบน จากนั้นเราจะปล่อยให้จบถึงด่าน สาม จนมันกลับล็อบบี้เลย อ่ะ ผมพากลับมาที่ล็อบบี้แล้วนะครับผมตอนนี้ คุณผู้ชมนั้นยังมีถึงเลข เก้า เหมือนผมไหมโอเค ถ้ามีอยู่ถือว่ามาถูกต้องนะครับผมจากนั้นเรากดไปปุ่ม play กด create อันนี้ไม่ต้องแทรกปุ่มนะ อันตรงนี้ยังไม่ต้องแทรกปุ่ม โอเค กดไปที่ Legend ไอ้ Ranger Legend อะไรล่ะ อ่ะ จากนั้นตรงนี้นะผมเราต้องแทรกละเสกปุ่มที่ สิบ ขึ้นมา วางไว้ที่ด่าน green นะครับผมก็คือด่านที่ สอง อ่ะ แล้วเราคลิกมา จากนั้นเราเสกปุ่มที่ สิบเอ็ด วางไว้ให้ตรงกับเลข ห้า นะครับผมเพื่อเป็นด่านที่ หนึ่ง เนาะ จากนั้นวางปุ่มเลข สิบสอง วางไว้ตรงกับเลขเลข หก นะครับผมเพื่อเป็นการสร้างด่าน จากนั้นเรากดมา แล้วก็เสกปุ่มที่ สิบสาม นะครับผมวางขวาบนให้ทับกับเลข เจ็ด อ่ะ แล้วเราก็ไปเจอกันใน map เลยครับผม โอเค เรามาในด่านเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเสกปุ่มที่ สิบสี่ ขึ้นมา วางไว้ที่โบสถ์ขวาบนเหมือนเดิม โอเค จากนั้นตรงนี้นะผมก็จะเป็นการรอให้จบแล้วก็เราวางไว้ที่ปุ่ม next นะครับผม โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยผม จากนี้จะเป็นการวนซ้ำไปถึงประมาณด่าน สี่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนไปเรื่อยๆแหละ แต่คลิปนี้อาจจะยาวเลยนะครับผม เอาจริง ผมบอกเลยผมกลัวคุณผู้ชมดูไม่จบแล้วกัน แต่ก็ไม่น่าดูจบแน่ๆแหละ นะครับ โอเค เร่งเวลาสักนิดหนึ่ง เออไม่ต้องเร่งแล้วแม่งจบพอดีเนี่ย โอเค นั้นเสกปุ่มที่ สิบห้า มารอเลยนะครับ วางไว้ที่ตรง next เหมือนเดิม วางซ้ายบน จากนั้นรอมันเคลียร์ถึงด่าน สาม เลย โอเค จากวันนี้เร่งยาวๆนะครับผม โอเคนะผมกลับมาที่ล็อบบี้เรียบร้อย โอเค เราไปกันอย่างไวๆ กดปุ่ม play ครับผม กด create แล้วก็กด ranger stage โอเค จากนั้นเสกปุ่มที่ สิบหก ออกมา วางที่ Demon Forest นะครับผมก็คือด่าน สาม และคลิกมา จากนั้นเราวางไปที่ขวาบนของด่านแรกนะครับผม อ่า เป็นด่านที่ หนึ่ง เลยคลิกหนึ่งทีเพื่อเอาชัวร์ แล้วก็เอาเลข สิบแปด นะครับผมวางไว้ที่ขวาบนของคำว่า create อ่า จากนั้นก็ เสกปุ่มที่ สิบเก้า แล้ววางไปที่ start เลยครับผม โอเค เจอกันในด่านครับ โอเค พอมาในด่านแล้วเราเสกปุ่มที่ ยี่สิบ มา วางทับกับ สิบสี่ นะครับผมเป็นการเริ่มเกม อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเอาจริงเสกปุ่มที่ ยี่สิบเอ็ด มาแล้ววางทับไว้ที่เลข สิบห้า ได้เลยนะครับผม จากนั้นเราก็รอไปจนถึงด่าน สาม เหมือนเดิม จริงๆทำไมต้องรอถึงด่าน สาม จริงๆมันเป็นการ test ด้วยนะครับ จริงๆระหว่างเนี้ยที่ผมบอกว่าเอ้ยรอถึงด่าน สาม รอจบด่าน สาม นะ ก็คือจริงๆกด play ได้เลย ก็เป็นการ test ไปด้วยนะครับผมว่าเอ้ยมันเล่นได้ไหมมันผ่านไหม ถ้ามันผ่านก็ถือว่าโอเค นะครับ โอเค จังหวะนี้เราไปเจอกันอีกที่ด่าน สาม เลยนะครับผม โอเคนะครับผมผมพากลับมาที่ล็อบบี้แล้วเรียบร้อยนะครับผมโอเค ไปกันต่อเลยต่อไปนะครับผมกดที่ play create room แล้วก็ legend เอ้ยให้ legend อีกแล้ว ranger stage นะครับผม โอเค จากนั้นเรากดเลขเสกเลข ยี่สิบสอง ขึ้นมา แล้วก็วางไปที่ด่านของ Reef Village แต่รอบนี้เราสลับมาเป็นฝั่งซ้ายนะครับผมเปลี่ยนจากฝั่งขวานะ มาเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็คลิกไป แล้วก็เหมือนเดิมวางไว้ที่ด่านหนึ่งนะครับผมทับเลข สิบเจ็ด เลย แล้วก็เสกมาอีกปุ่ม วางทับเลข สิบแปดนะครับผมเป็นการสร้างห้อง อ่ะแล้วก็เสกมาอีกอันหนึ่งวางขวาบนของคำว่า start นะครับผมเพื่อเป็นการเริ่ม จากนั้นไปเจอกันในด่านครับผม โอเค เรามาในด่านเรียบร้อยนะครับผมเสก ยี่สิบหก ขึ้นมา วางขวาบนคำว่าโหวตแล้วก็ปล่อยเริ่มเลยนะครับผมโอเค จากนี้ไปก็เรารอเสกเลขขึ้นมานะครับผมก็คือให้ตรงกับคำว่า next ซ้ายบน อ่าเดี๋ยวผมรอเลยดีกว่า โอ้โห ผมบอกเลยผมคลิปนี้ตัดไปตัดมาผมกลัวคุณผู้ชมมึนเหลือเกิน แต่คุณผู้ชมจะดูถึงตรงนี้หรือเปล่านั่นน่ะสิ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม อุ๊ยโอ้โหบาดาระออกด้วยออกคาไลฟ์เอ้ยออกคาคลิปเลย โอเคเสกยี่สิบเจ็ดขึ้นมานะผมวางไว้ที่ตรง next นะครับผม โอเค จากนั้นเจอกันอีกทีล็อบบี้เลยครับผม โอเค จากนั้นนะผมเหมือนเดิมกด play create room Ranger Stage นะครับผม โอเค จากนั้นเรามาเสกเลข ยี่สิบแปด นะครับผม วางซ้ายบนของคำว่า Sea City อันนี้จะเป็นด่านของ One Punch Man และคลิกมานะครับผมอ่ะวางขวาบนเลขหนึ่งเหมือนเดิมจากด่านหนึ่งนะครับ แล้วก็เสกเลขหนึ่งวางที่ create นะครับผม โอเค แล้วกด create มา แล้วก็วางทับไปเลยเลข ยี่สิบห้า เป็นการ start จัดไป โอเค เข้ามาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเสกมาอีกหนึ่งเลขนะครับผม แล้วก็วางทับเลข ยี่สิบหก เป็นการเริ่มเกม อ่า โอเค พอเริ่มเกมแล้ว จากนั้นก็รอนะครับผมรอขึ้นคำว่า next แล้วก็วางทับเลยนะครับ ผมว่าคลิปนี้คุณผู้ชมอาจจะมึนแน่เลย เพราะว่าเดี๋ยวมันตัดวาร์ปไปวาร์ปมาวาร์ปไปวาร์ปมานะครับผม แต่ผมอยากให้คลิปมันสั้นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้จริงๆอัดมาประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับผมมันนานมาก เซตตรงนี้มันนานมาก คือตรงนี้แบบว่าแต่เซตทีเดียวใช้ได้แน่นอน ผมมั่นใจใช้ได้แน่นอน เพราะว่าผมแบบว่านั่ง test มากับเพื่อนเมื่อคืนนี้แทบบ้าเลย โอเค พูดไปพูดมาจบแล้ว อ่ะ คลิกไปนะครับผม อ่ะ ขึ้นมา โอเค จากนั้นเราเสกมาอีกเลขนะครับผม วางทับเลขยี่สิบเจ็ดนะครับผม เป็นการ next จากนั้นเจอกันอีกทีล็อบบี้เลยครับผม ต่อไปจะเป็นการเซตของกูลแล้ว ไป เจอกันทีล็อบบี้ครับผม โอเค เรากลับมาที่ล็อบบี้แล้วนะครับผม ตรงนี้คุณผู้ชมต้องตั้งใจนิดนึง เพราะว่าจะเซตต่างไปนิดหน่อยนะครับผม เรามาเหมือนเดิมเลย กด play create room Legend State โอเค จากนั้นนะครับผม ตรงนี้แทนที่เราจะแทรกปุ่ม เรากดที่ลูกศรนี่นะครับผม เป็นลูกศรสีส้มแล้วโค้งเนาะ กดมาหนึ่งที อ่ะ จากนั้นเอาเลข สามสิบสี่นะครับผม วางไว้ประมาณนี้ แล้วก็ลากวงกลมนี้ขึ้นไป อ่าลากไปประมาณนี้แล้วกันอ่ะจากนั้นเราเลื่อนเลยเลยนะครับผมแล้วก็เสกมาอีกเลขหนึ่ง สามห้านะครับผมวางไว้ซ้ายบนของด่านกูล นะครับอ่ะแล้วกดมาจากนั้นเหมือนเดิมเลยนะครับผมสามหกวางที่เลขหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่วางที่ด่านหนึ่งนะครับผมขวาบนแล้วก็เสกมาอีกเลขหนึ่งวางที่ create นะครับผมเป็นการสร้างห้องเนาะ แล้วก็วางไปที่ปุ่ม play นะครับผมโอเคเจอกันในด่านครับ โอเคมาในด่านแล้วนะครับผมเสกบวกมาสามสิบเก้าแล้วผมวางขวาบนที่โหวตเป็นการเริ่ม จากนั้นเราจะรอนะครับผมกดสี่สิบที่ เลขเอ้ยไม่ใช่เลขกดที่ next นะครับผม โอเคเสกสี่สิบมาวางที่ปุ่ม next เหมือนเดิมจากนั้นรอเจอที่ด่านห้านะครับ โอเคคุณผู้ชมตรงนี้ผมอาจจะต้องพาแก้นิดนึงเพราะผมลืมพาเซตไปปุ่มหนึ่ง อ่ะเราอะเอากันใหม่นะ อ่ะเราเสกมาสองเลขนะผมสี่สิบสองนะครับวางที่ปุ่ม leave อ่ะ ทีละอย่างนะผมสี่สิบเอ็ดเรายังไม่เซตนะอ่ะจากนั้นเรากดกลับล็อบบี้ก่อนโอเคมาที่ล็อบบี้แล้วทีนี้ ผมขอผมขอโทษจริงๆผมเผลอพาเซตเร็วไปนิดหนึ่งอ่ะเรามากดที่ Legend State นะผมลากลงมาด่านกูล ทีนี้ผมลืมผมลืมพากดเซตด่านหนึ่งทีนี้คุณผู้ชมทำตามผมนะครับเอาสามสิบเจ็ด ย้ายขึ้นมาที่ด่านเลขหนึ่ง สามสิบแปดนะผมย้ายไปตรงคำว่า create จากนั้น สามสิบเก้านะครับผมลากมาตรงคำว่าปุ่ม play อ่าประมาณนี้นะครับผมจากนั้นสี่สิบ ขยับขึ้นไปเป็นตัวโหวตเกมในในด่านนะครับผมเป็นการเริ่มเกม นะครับเซตพาเซตสดๆเลยจะได้ไม่ต้องเข้าไปแก้ด้วยนะครับผมจากนั้นสี่สิบเอ็ดเอาย้ายไปตรงกด next ซ้ายบน นะครับผมที่จริงเข้าไป test อีกสักรอบโชว์ก็ได้อ่ะอ่ะโอเคจบพอดี สี่สิบเอ็ดนะครับผมขยับไปตรงคำว่า next ซ้ายบนอ่ะจากนั้นเรากดกลับได้เลยอ่ะจากตรงนี้นะครับผมเจอกันล็อบบี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆตรงนี้มันรีเวลาละ โอเคกลับมาที่ล็อบบี้เรียบร้อยแล้วผมจากตรงนี้ก็คือเราเข้าเกมมาเรากด play ไปได้เลยจากนั้นเกมมันจะพาที่เราเซตมามันจะพาเล่นทั้งหมดเองนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ถ้าคุณผู้ชมนั้นอยากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสงสัยอะไรประการใดคอมเมนต์ไว้เลยนะผมตราบใดที่คลิปใหม่ยังไม่ลงผมจะตอบเมนต์ทุกคนให้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจนะครับผม แถมนิดนึงนะครับท้ายคลิปเมื่อกี้ลืมลืมบอกไป ก่อนพอเราเซตเสร็จแล้วนะผมกด setting ทีหนึ่งแล้วก็กด save นะครับผมเปลี่ยนชื่อได้นะครับตรงนี้ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น Anime Ranger X โอเคแล้วกดโอเคแล้วก็กดปุ่ม save นะครับผมเวลาเราเซตไปแล้วครั้งหน้าจะได้ไม่ต้องกลับมาเซตอีกนะครับผมโอเคแค่นี้แหละครับบาย